สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการเกษตร 555 ปลดหนี้ชี้ช่องรวยครับผมพิธีกรสร้างสรรค์นันนาโนครับ
Xin kính chào, tôi là Mai Hùng, Phong đi Nơn Sục Sốm Ôn. Hôm nay là mang lại sự việc hoàn thành mà thành công rồi, sẽ đưa lại cho các bạn.
ครับผมแล้วก็อันนี้คือท่านประธาน
สวัสดีครับ
ครับผม
Đây là ông chủ tịch của cái hãng Khôn Khiếu Nano.
ชิริวิทย์จิรชัยบูรณ์นะครับแล้วก็ทีมงานอีเขียวมาดามเม่มาเนี่ยวันนี้ท่านประธานทั้งสองท่านให้เกียรติมาที่สวนของเรานะ ครับ
Đây là phu nhân.
ครับผมวันนี้นะฮะเราตามมาดูนะครับผลผลิตของเกษตรกรที่ใช้คุณเขียวซาเช่ของเรานะครับ
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโน
นะฮะ หรืออีเขียวนาโนที่ชาวบ้านรู้จักกันดีนะครับกับลำไยส่งออกครับ นะฮะผลผลิตอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
อันนี้ใช้มา
อลังการ3 ปีแล้วนะเป็นปีที่3แล้วเขาเรียกว่าสวนลำไยเงินล้าน
Hôm nay chúng tôi mang lại cho các bạn coi cái vườn này thành quả như vậy là họ dùng 3 năm liền mà mỗi năm 2 vụ dùng Khun Khiếu Plus, Khun Khiếu Nano.
อีเขียวนาโนนะ
ครับผม
มาดูผลผลิต
เดี๋ยวเราตามมาดูว่าเจ้าของชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรฮะแล้วท่านมีวิธีการใช้คุณเขียวของเราอย่างไรฮะตามผมมาครับ
เดินด้วยเลยครับ
Tiếp theo mình đi sẽ đi gặp ông chủ vườn, chủ farm.
ลำไยที่ท่านเห็นนี่นะฮะท่านผู้ชมอายุประมาณ 30 กว่าปีแล้วนะฮะ
ต้น 30 กว่าปีแล้วนะครับ
แต่สมบูรณ์มากนะฮะสมบูรณ์ด้วย
อธิบายเลยอันนี้ต้น 30 ปีแล้ว
ครับ
Đây là vườn này cây nhãn hơn 30 năm rồi mà mỗi năm người ta làm được 2 vụ.
ย้อนแสง
เดี๋ยวแนะนำ
อันนี้ครับท่านผู้ชมเรามาเจอกับเฮียเพชรแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมเฮียเพชรนะครับนายวินัยก้อนมณีครับ
ครับผม
ที่ได้ใช้ของ
อีเขียว
นาโนครับก็ได้ดีมาตลอดครับ
ตัวนี้ป่ะครับ
มันเป็น
รุ่นตัวแคปซูลนะฮะรุ่นตัวแคปซูลดั้งเดิม
นะครับผมยังไม่เคยใช้
ครับ
ใช้แต่แคปซูลมาก่อน
พอตอนนั้นซื้อเยอะท่านซื้อไปเยอะเลย
Hôm nay tôi đưa các bạn lại coi đây là ông chủ farm, chủ vườn nhãn này. Cây nhãn này là hơn 30 năm nay rồi mà mỗi một năm ông làm ra thành 2 vụ cho người ta.
ครับผมตอนนี้อยากให้พี่เพชรแนะนำเลยว่าการใช้คุณเขียวของเราเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เริ่มใช้ตั้งแต่เราบำรุงต้นใช้มาตลอดนะครับ คือเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็บำรุงต้นแล้วก็ฉีดมาตลอด
ทุกกี่วันครับกี่วันฉีด
ก็ประมาณ15วันฉีด
15วันฉีด
15วันฉีด
ผสมยังไง
ครับผม
Sau khi thu nhập rồi là sẽ tỉa cành Và 15 ngày người ta phun một lần, cứ phun dần phun suốt như thế.
ครับผม
Mà ông dùng cho nhiều năm rồi.
ครับผม
ก็ผสมนี่คือผมใช้ประมาณ 13 แคปซูลต่อน้ำ1,000 ลิตร
น้ำ1,000 ลิตรก็คือถังที่ท่านเห็นนะฮะด้านหลังนะครับ ถัง1,000 ลิตรใช้ 13 แคปซูล
ถ้าเปรียบเทียบก็4 ซอง
ถ้าเทียบกับซาเช่นะฮะตัวที่เฮเพชรถือก็ประมาณ
4 ซาเช่
4 ซาเช่
แต่มันจะแรงกว่าแรงกว่า
แรงกว่าเท่ากับ2แคปซูลนะฮะท่านผู้ชม
3 แคปซูล
3 แคปซูลเลยโอ้โห
Nếu mà phun cây to này 1.000 lít là 4 cái phong bì, 4 son như vậy là mỗi son khoảng 250 lít.
ครับผม
ฉีดได้เยอะไหมครับพี่เพราะว่ามันจะได้แจง
ก็ฉีดหนึ่งถังนึงก็มันก็ไม่จำกัดนะคือถ้าเราจะฉีดมากมันก็ส่วนมากจะฉีดไปตามปกติ แล้วก็มันจะได้กี่ต้นมันเราก็ไม่ได้นะ
เราไม่ได้นับแต่ต้นเล็กต้นใหญ่
เพราะมันถูก
ทั่วถึง
แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่
มันอยู่ที่ว่าต้นมัน
ครับผมทีนี้หลักการฉีดเริ่มฉีดตั้งแต่การเตรียมดินนะที่เราเคยคุยกันเมื่อหลาย ๆ ครั้งครับผมเดี๋ยวเราเดินไปด้วยในการเตรียมดินการเตรียมต้นนะครับ
การเตรียมต้นเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมันก็คือเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็แต่งต้นแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้ยาตัวนี้ฉีดเร่งใบให้มันออกมาฉีดทางดินด้วยทางใบด้วยแล้วมันให้มันได้รัดยอดมาเร็วแล้วให้น้ำสม่ำเสมอ
ครับผมตอนนั้นที่ผมจำได้ที่เฮเพชรว่าเคยเล่าให้ฟังว่าเราฉีดเตรียมต้นเนี่ยก็คือฉีดที่โคนต้นก่อน
ครับ
นะครับ หลังจากนั้น 3 วันแล้วก็ฉีดขึ้นต้นถูกต้องไหมครับ
ครับ
3 วันแล้วก็ฉีดทุก
15 วัน
15 วันเลยนะฮะท่านผู้ชมในอัตราส่วน1ถัง1,000 ลิตรเนี่ยฮะที่ท่านเห็นนะครับด้านขวานี่ครับคือถัง1,000 ลิตรนะฮะท่านผู้ชมนะครับใช้แบบแคปซูล 13 แคปซูลนะครับแต่ถ้าเป็นแบบซาเช่ก็4ซองนะครับท่านผู้ชมเนี่ยคือสวนเนี่ยท่านเห็นเนี่ยขออนุญาตหยุดภาพตรงนี้ก่อนนะฮะกล้องซูมไปใกล้ๆนะครับนี่
Sau khi tỉa cành rồi là phun cho cả thân cây mà phun cho cả phân ở nơi dưới đất luôn, phun bao trùm phủ hết luôn thì nó đỡ được cái phân mình phải bón theo gốc.
ครับผมเนี่ยฮะท่านผู้ชมดูผลผลิตนะฮะสิ่งที่แปลกกว่าที่อื่นคือตรงนี้นะครับ อยากให้เฮียเพชรอธิบายนิดนึงว่า ในเทคนิคในการทำให้ช่อเนี่ยสมบูรณ์ไม่มีลูกเล็กเลยเนี่ยฮะนะครับ
ไม่พอ
ถ่ายข้างบนถ่ายลงข้างล่าง
มัน
ได้cả nó có
มันออกมาแล้วเราก็ต้อง
มี
ลูกมัน
มีแต่งไป
แต่ง
แต่งลูก
ช่อเล็กๆอะไรออกประมาณนั้นนะครับ
อันไหนเยอะมาก
ดูสมควรแต่ต้นมัน
ครับผมลูกที่แปลกใจว่าลูกวนสมบูรณ์มากเลยเนี่ยทุกอย่างที่มองนะครับ มันไม่สามารถที่จะแต่งช่อได้ทุกช่อ
ครับ
นะครับทีนี้ช่วงที่มันออกดอกเฮียเพชรสามารถฉีดผ่าดอกได้ไหมฮะ
ฉีดได้ครับฉีดได้เลย
ฉีดได้ยืนยันนะฮะ
ปกติครับ
ฉีดปกติเลย15 วันมันจะออกดอกไม่ออกดอกเราฉีดทุก 15 วันตามสเต็ป
ปุ๋ยมันไม่มีอะไรมันฉีดได้ตลอด
ฉีดได้ตลอดเลยครับผม
Trong đây những cái phân mà mình bón này nó không ảnh hưởng đến bản thân mà sự thu nhập mỗi cây trung bình khoảng một cây là 1.000 kg, 1 tấn.
ต้นละประมาณ1 ตัน
ประมาณ
นะ ได้ไหมต้นประมาณ
ได้
ครับผม
800 โลถึงตัน
โอ้
โดยเฉลี่ยโดยประมาณบางต้นก็กว่านิดหน่อยบางต้นนิดหน่อย
ผิวแล้วผิวอ่ะ
ก่อนจะฉีดเราได้กี่ตันนะคะ
ก็ปีที่แล้วมันก็ได้ปีที่แล้วผมใช้มันได้50กว่าตันนะเฉพาะ
แปลงนี้นะ
ปีนี้
เอาที่ก่อนที่จะมาใช้คุณเขียวของเรา
มันก็ได้ประมาณ 30-40 ตันประมาณนี้
30-40 ตัน
ขึ้นมา50กว่าตัน
50กว่าตันเพราะฉะนั้นผลผลิต
ได้เยอะกว่าปีที่แล้ว
ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาอีก20 ตันครับ จากเดิม30 ตันก่อนที่จะใช้คุณเขียวเรานะและได้เพิ่มมาอีก20กว่าตันโอ้
ต้นมันใหญ่
สุดยอดมาก
Cây này là 30 năm mà ngày xưa không được dùng khuôn kiểu nano này là chỉ được một cái vườn ông chỉ được thu được 30 tấn, mà từ khi phun cái thuốc này là được đến 50 tấn.
โอ้ครับผม
แล้วก็ขึ้นมาทุกปีทุกปีเลยไหมคะ
ครับก็ต้นมันโตมันก็จะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าแต่การดูแลเราก็ดูแลปกติ
ดูแลปกติเลยนะครับ ทั้งฤดูกาลเฮเพสส่วนนี้กี่ต้นฮะแปลงนี้ทั้งหมดกี่ต้น
600ครับ
600 ต้น หมดคุณเขียวไปประมาณ
ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้
มาเดี๋ยวนะหลอดฉีดทุกรอบอะเนาะ
คือประหยัดมาก
เอาก่อนที่ใช้คุณเขียวนี่หมดค่าปุ๋ยค่ายาทั่วไปประมาณเท่าไหร่ปีหนึ่ง ฤดูกาลหนึ่ง
มันเฉลี่ย มันหลายแปลงกันนะ
หลายแปลงครับ
รวม
เอารวมเลย
รวม ลงทุนทั้งหมด3-4 แปลงผมลงทุนประมาณ ทั้งปุ๋ยทั้งยาก็ประมาณล้าน
ล้านกว่า เปลี่ยนมาใช้คุณเขียวเหลือ
ก็อยู่ประมาณ 700,000 800,000
โอ้โหสุดยอดมาก ประหยัดต้นทุนในการผลิตไป 3-4 แสนเลยครับผม
Ông có tất cả là ba mảnh vườn, mỗi một năm là dùng hơn 1 triệu bạc, 1 triệu 3 triệu 4 mà năm nay chỉ dùng đấy là mất 50% tiền phân phun phun bón, và nó không nguy hiểm, nó không hại đến bản thân những công nhân làm việc, mà rất là tiện, mà rẻ, mà tiện mang đi theo người. Như thế vậy là mới cho quân mang đi 10 gói mang đi theo người được, bỏ túi mang đi được.
ไม่ต้องแบกไม่ต้องหามนะใส่กระเป๋า
อันนี้หมายถึงต้นที่เขาเก็บไปแล้วใช่ไหมครับ
ที่เก็บ
นี่เขาเก็บไปแล้วนะพี่เนี่ยคนเก็บอยู่นู่นอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูไว้การเก็บผลผลิตเป็นยังไงก่อนจะลงตะกร้าที่นี่เนี่ยเขาจะเหมาใบกันเหมาใบก็คืออยากให้เพชรเล่าว่าเอ๊ะเขาเหมาใบเหมาแบบไหนบางทีเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านจะงงครับ
ไม่เหมาใบนี่ก็คือเราเข้าดูสวนดูอะไรถ้าเกิดว่าเขาขายใบนี้เราก็ไปหาซื้อใบที่มันสมบูรณ์ดูตามนั้นครับ
ดูอะไรบ้างครับพี่
ก็คือหนึ่งดูการที่เขาดูแล
ครับ
ดูใบดูอะไร
ดูใบนี่คือ
ใ
ใบมันอย่างนี้เขียวมันวาวอย่างนี้ถือว่า ถ้าเฮียเพชรไปเจออย่างนี้
ผมก็ซื้อครับ
เอาเลย
รับซื้อ
ครับผมนะท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะที่ใบเนี่ยหลังจากใช้คุณเขียวแล้วมันจะสมบูรณ์นะครับ
ซื้อของ
ใบเขียวมันเลยนะฮะใช้คุณเขียวเรา
ก็เอาไปให้ลูกเขยด้วย
ทุก 15 วันนะฮะท่านผู้ชมครับเฮีย
นะลองแนะนำเรื่องของความมัน
ครับผม
À, không những mà vườn của ông đây mà ông còn còn mua mà bán chuyển đi nước ngoài, ông sẽ giới thiệu cho những cái vườn mà trồng của ông ấy, đây là cây cối lá nó xanh, xanh tốt như thế vậy thì hiệu quả.
ถ่ายที่ใบ ด้วย
Đây là mới thu hoạch buổi sáng nay,
เข้าเสร็จวัน ที่ 3
phương kẹp mưa mưa sao nên nó.
เก็บไปเช้านี่เดี๋ยวดูฮะวิธีการเก็บมาแล้วเขามาแพ็คกันไงเดี๋ยวลงกล้องลองตามไปดูครับ
อันนี้เราได้เบอร์โบ้นะครับ
นะครับ
โอ้
เนี่ย
มาถ่าย
ต้องน้อยดูสิโอ
นี่ครับ
้
ท่านผู้ชมนะฮะนี่คือพวงเดียว
โอ้ โอ้โหสวยจริงๆ
นะครับ กิ่งเดียวนะฮะกิ่งเดียว
โอ้
เดี๋ยวออกมาดูชัดๆกันดีกว่าครับ
โอ้โห
นี่ฮะ
ดกมาก
อันนี้คือ กิ่งเดียวนะครับคือพวงเดียวนะท่านผู้ชมดูฮะความสมบูรณ์ของมันนะครับ ให้อธิบาย
อันนี้ไม่ได้แต่ง
Đây là
ไม่ได้แต่ง
một cành đấy, một cành nữa nó lên như vậy, một cành như vậy đấy là được quả đầy đủ như thế vậy.
ครับ ตัวนี้เราไม่ได้มีการแต่งช่อนะฮะเฮียเพชรนะฮะ
ครับไม่ได้แต่ง
ต้นอันนี้น่าจะประมาณสัก 5-6 ปีได้ไหมเฮียเพชร อายุของต้น
6 ปี7 ปีครับ
6-7 ปีนะฮะท่านผู้ชมครับผมนะฮะการดูแลเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
นะฮะทุกอย่างเหมือนเดิมต้นจะอายุกี่ปีก็แล้วแต่ในการฉีดเราฉีดเหมือนเดิมเลยครับผมเฮียทองดี ก็ได้
Sự trông nom vẫn cứ bình thường thôi, không có cái gì hơn, nhưng mà phun cái y kiểu Pass, y kiểu nano này nó sẽ hiệu quả nó sẽ được tốt như thế vậy. Mà họ đây là dùng 3-4 năm rồi, ông chủ farm, ông đây là ông chủ farm, ông
นะครับ อ่าฮะอ่าฮะ
dùng 3-4 năm rồi chứng
ครับ
minh là dùng cái này và
อ่าฮะ
หวานมากที่นั่น
sẽ cho những cái vườn
ครับว่า
หวานมาก
mà ông trông nom mà ông sẽ
หวานแบบ โอ้โหกินตลอดไม่หยุด
cho dùng đây.
ครับผมครับแล้วก็
ครับ เดี๋ยวผมขอถามเฮียเพชรหนะครับอันนี้คือลำไยนอกฤดูใช่ไหมครับผม
ครับ
ลำไยนอกฤดูครับ
ครับผมครับ
ครับนอกฤดูตลอดครับ
เขตของเรานอกฤดูแล้ว
Mà đây là làm quả làm trái ra trái mùa, làm trái mùa chứ không phải mùa thường xuyên của nó.
ครับแล้วก็นะฮะหลังจากเก็บลงมาจากต้นนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการเก็บอย่างไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูหลังจากเก็บมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะเดี๋ยวขอทางนี้นิดนึง
คือผมใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้ว
นะครับผมอันนี้พนักงานเขาก็จะนะครับอย่างนี้เลยแทบไม่ต้องตัดไม่ต้องแต่งนะเฮียเพชรนะครับ
คือจะต้อง
หลังจากที่ใช้
เอาลูกเล็กๆออกมั่งอะไรเงี้ยให้มันเสมอ
ครับก็จะมีลูกเล็กก็เรียกลูกอีแปะอีวัวนี่มันแทบจะไม่มีเลยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะฮะอย่างนี้เด็ดออกถูกไหมเฮียเพชรครับผม
ครับครับ
นะครับ แต่นี้ดูโดยภาพรวมแล้วฮะท่านผู้ชมนะฮะเบอร์นี้ไซส์นี้เขาเรียกไซส์จัมโบ้ป่ะฮะ
ใส่จัมโบ้ครับเบอร์ 2
ไซส์จัมโบ้เลยนะครับเราลงตะกร้าอย่างเงี้ยตะกร้าหนึ่งกี่โลฮะ
ตะกร้าหนึ่ง11 โลครึ่ง
หักเนื้อ 11 โลครึ่งก็คือเหลือเนื้อ10 โล
เหลือเนื้อ11 โลครึ่งครับแต่ใส่12 โล12 โล 8
อ๋อ12 โล 8ก็คือเหลือเนื้อ11 โลครึ่งนะฮะตอนนี้ราคาที่เหมาใบไว้อยู่ก็คือโลละ
โลละ38ครับ
38โอ้เอ๊ะปีนี้ลงมาเหมือนปีที่แล้วเนาะเฮเบส
ครับปีนี้ลง
ปีที่แล้วได้ดีกว่าครับผม
ปีที่แล้วได้ดีกว่า
สุดยอดมากๆนะท่านผู้ชมแปลงนี้นะตีต้นละ 3-4 หมื่นต่อต้นนะฮะนะครับผลผลิต โอ้โหต้นละตันก็ 38,000นะครับถูกไหมฮะต้นหนึ่ง600กว่าต้นท่านครูเรานะครับ
พวงนี้ก็น่าจะโลนึงได้ไหมพี่
โลผมว่าต้องมีกว่าแน่นอนเพราะว่าของเราเนี่ยใช้แล้วน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวขอดู กิ่งเดียว
กิ่งเดียวเนี่ย
โอ้อลังการนะฮะท่านผู้ชมนะฮะกับ คุณเขียวซาเช่หรือเขียวนาโนของเรานะครับ
ดกอีกองุ่น
เนื้อแน่นมากเลยนะฮะ
โอ้โห ครับ
ง่าย
อันนี้นะฮะท่านผู้ชมดูว่ามันสามารถทานได้จริงๆนะฮะผมจะทานให้ท่านผู้ชมดูครับ
ทานได้ทั้งเปลือกป่ะพี่
ขนาดนั้น
ให้ดูว่ามันสดจริงๆของเราปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะมันต้องทานให้โชว์ได้
ใบเขาเคี้ยวได้นะครับ
แล้วมันหวานชื่นใจเนาะ
Khi mình dùng phân phun kiểu nano phát này, mình có thể cắn vào đây. Nó không tê lưỡi, nó không có chất độc, nó là phân hữu cơ. ชีวภาพไง ถ้าใช้สารอื่น มันจะมีแสบ
มันจะแสบลิ้น
อันนี้กัดได้เลย
ใช่
อันนี้นี่สำคัญเนี่ยใช้ dùng cái này là nó là phân hữu cơ mà là mình cắn được luôn, không nó không tê lưỡi, không
มันจะเฟื่อนฝาดแล้วก็จะสาลิ้นนะ ถ้ามีสารเคมีนะฮะท่านผู้ชมนะครับ
ใช่อันนี้ไม่เป็นเลยโอ้ดีกับสุขภาพคนงานเลย
ใช่ครับ
เพราะนั้น
Đây là ông chủ vườn nói là nếu mà dùng cái hữu cơ này nó không hại đến nhân công ở trong vườn, trông nom sức khỏe cho nhân công mình không bị thiệt hại đến bản thân, nó là không có một tí chất độc nào hết cả, ไม่อันตรายเป็นชีวภาพทั้งแท้เลย
เพื่อสุขภาพ
100% Đấy là ông chủ vườn công nhận mà công trông nom đến quân ở trong vườn
ครับ
bảo đảm được sức khỏe.
นั่นดูต้นนี้7 ปี
7 ปี
7 ปี
พี่นั่นต้องยืนประมาณ
ครับโอ้โหมาดามนี้สุดยอดมากๆนะครับ นี่ของเราไม่มีการแต่งเติมนะฮะเป็นต้นสดๆนะครับยังไม่ได้เด็ดนะฮะโอ้โหนี่อลังการมากนะครับ อยู่เมืองไทยเนี่ยนะนอกจากจะมีของเรานี่ขึ้นอำเภอสอยดาวหรืออำเภอโป่งน้ำร้อน
ครับ
สอยดาวนะครับที่จันทบุรีมีกี่อำเภอครับที่ทำลำไยส่งออกครับ
ที่จันทบุรีที่ส่วนมากมันจะอยู่ที่สอยดาวกับอำเภอโป่งน้ำร้อน
สองอำเภอใหญ่ๆเลยนะฮะที่เน้นการทำลำไยเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นลงรับซื้อต่างๆจากเมืองนอกเนี่ยก็จะมาตั้งกันโอ้โหเป็นร้อยๆเป็นร้อยๆลงเลยนะครับผมนะฮะ
Đây là một huyện Sỏi Đao ở cách ở tỉnh Chanthaburi 70 cây số. Cả huyện này người ta trồng đây, mà đây là cây nhãn mới có 7 năm thôi mà họ trông nom được tốt như thế vậy.
ครับผม ทีนี้ สมมุติหลังจากเรา ตัดวันนี้แล้วครับ เฮียเพชรทำยังไงฮะหลังจาก ตัดเก็บหมดแล้ว
ก็ตัดเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยนะครับ ก็จะทิ้งไว้ให้กิ่งมันเนี่ยมันจะถ้าหักสดๆมันจะรัดยากใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งแห้งสนิทเลยแผลมันแห้งสนิท
อ๋อ
ครับแล้วเราพอแผลมันแห้งสนิท
ก็คือการหักยังไงเฮียเพชรลอง
ก็หักแบบนี้เลยครับ
หักธรรมดาเลยนะครับ
หักแบบนี้เลยครับธรรมดาอย่างนี้เลยครับ
นะครับ
ให้ปลายแห้งก่อน
แล้วตรงนี้
พอ
ให้กิ่งแห้ง
มันแห้งเราก็อัดน้ำเข้าไป
ก็คือให้น้ำทางดินหรือว่า
ทางดินครับ
อ๋อให้ทางดิน
พอ
เดี๋ยว
พอมันเริ่มมันจะมีรัดตาขึ้นมาใช่ไหมรัด
อ๋อ
รัด
แตกตาขึ้นมานะครับตาม
แล้วเราก็ฉีดยาช่วย
ก็ใช้คุณเขียวเลย เริ่มใช้คุณเขียวครับผมคุณอา
Sau khi mình thu hoạch rồi cho cái miệng này nó khô thì bỏ phân với tưới nước, xong rồi khi mà nó nảy mầm thì mình mới phun thuốc bao trùm luôn. Nếu các bạn dối, các bạn sang đây tôi sẵn sàng để đến tham quan cái vườn sỏi đao này. Các bạn nếu mà thích mà quan tâm mà đến học hỏi, ông chủ farm sẽ sẵn sàng giúp cho ý kiến, bày know how, bày kiến thức.
คือตรงนี้ผมจะไม่ห่วงความรู้ครับ
ถูกต้อง
ยินดีเลย
ทีนี้เรื่องของโรคแมลง
ครับ
โรคแมลงเราใช้ตรงนี้เราก็ต้องใช้พวกเชื้อราบวกไปด้วยฆ่าแมลงช่วยด้วยแต่มันลดปริมาณลง
ลดปริมาณลง ใช้คุณเขียวบวก
ตัวเดียวมันไม่ได้ก็ต้องบางทีเชื้อโรคแต่ละตัวมัน แบบว่าใช้ยาแต่ตัวนี้มันฆ่ามันไม่ได้
ครับ คือเราป้องกันก่อนถูกไหมครับ
Nếu dùng cái này sẽ bớt xuống những cái thuốc mà làm nấm với cái thuốc giết trùng là bớt xuống hẳn hẳn được 50%. Các bạn chú ý, các bạn muốn được công thức know how như thế vậy, các bạn sang đây tìm hiểu. Ông chủ nói là dưới trời, dưới mặt quả đất này, ông chủ luôn luôn giúp đỡ mọi cái know how và chỉ bày cho tận đến cùng.
ครับ
อยู่ใต้ฟ้าเมืองนี่
ครับ
ท่านเจ้าของฟาร์มยินดี
มันน้ำค้างแรงฝนตกอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ยาพวกนี้ช่วยด้วย
ครับผมทีนี้อาการสังเกตที่มันจะมีปัญหาก็คือเราดูที่ไหนฮะที่ใบหรือว่า
มันก็ดูโดยรวมนะครับว่าบางทีมันเป็นลูกเล็กเนี่ยเราก็จะดูพวกลูกมันเนี่ยครับ มันจะมีลายมันจะมีจุดอะไรไหม ถ้าพวกนี้มันเป็นมันจะเป็นตั้งแต่เริ่มเป็นตั้งแต่เล็ก
ตั้งแต่เล็กๆเลย
บางคนไม่สังเกตมันจะไม่รู้ว่าลำไยเราเป็นโรคนี้
ก็คือเราดูตั้งแต่ลูกเท่าประมาณนิ้วก้อย
ลูกประมาณถ้าถั่วเหลืองครับ
อ๋อถั่วเหลืองนะฮะเท่าเม็ดถั่วเหลืองครับผมสังเกตดูลูก
ถ้ามีอาการก็เริ่มเห็นแล้ว
ครับมันจะเริ่มเห็น
ครับ
ถ้าคนสังเกตดูดีๆมันจะถ้าอย่างนั้นเราจะป้องกันไม่ทัน
ครับทีนี้
ต้องป้องกันก่อนอย่าให้เกิดแต่ถูกต้องแล้ว
ถ้าเกิดแล้วมันจะรักษายาก
รักษายาก
ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆสวนมาก
คือเราใช้เลยคือระบบ
ดูอยู่
เชื้อรานะครับ
แต่เทคนิคการพ่นการอะไรให้เขาเชื่อไง
ครับ
คือให้เขาดูว่าเจ้าของสวนให้เขามา
มันถ้าอย่างนั้นมันต้องมาดูตอนที่ว่าเราทำสารทำอะไร
ครับ
มันต้องมาดูตอนนั้นว่าการราดสารเนี่ยบำรุงต้นมันเขาดูแลทั่วๆไปมันก็ดูแลกันได้แต่ว่าการทำมันต้องมาดูเขาราดสารแบบไหนใช้อะไรมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ใช่ใช่
เริ่มประมาณเดือนอะไรฮะที่ทำการ
นี่
รักษาและใช้ของเรา
สารถ้าเราเริ่มทำถ้าต้นมันพร้อมเราก็จะทำเริ่มทำตั้งแต่
เดือนไหมฮะ
หลังจากเก็บ
มีนาไป
เอาหลังจากเก็บก็คือมีนา
เกี่ยวประมาณ
ครับ
4 เดือนถึง 5 เดือนเราก็เริ่มทำได้
คือพักต้นแต่ก็ใช้คุณเขียวของเราฉีดบำรุงตลอดทุก 15 วันนะฮะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็คือ 1 ปีเนี่ยออกครั้งเดียว
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครั้งหนึ่ง
ปีครั้งหนึ่งแปลงอื่นมีการไล่ลันกันไปไหมฮะแต่ละเดือนละเดือน
ก็ไล่รันกันไปครับเพราะว่าเราทำพร้อมกันเราดูแลไม่ทัน
ครับผมการทิ้งช่วงแต่ละแปลงฮะห่างกัน
ประมาณเดือนหนึ่ง
1 เดือนนะฮะเฮียเพชรทำกี่แปลงครับ
ผมทำไม่เยอะหรอกครับทำ4 แปลงครับ
4 แปลงกี่พันต้นครับ
ก็ประมาณ 3,000 กว่าต้น
ว้าย ไม่เยอะนะฮะท่านผู้ชมนะครับ
Ông chủ vườn ông bảo là ông làm không nhiều đâu, ông làm có 4 mảnh thôi mà quãng 3.000 cây, mỗi một cây 1 tấn thì thử coi thử thu nhập tiền của ông. Ông cứ làm luân chuyển mỗi một mảnh là ông làm cách nhau một tháng.ห่างกัน1 เดือน
แปลงนี้นี่ปีที่แล้วได้กี่ล้านครับ600 ต้น
ปีที่แล้วได้3 ล้านกว่า
3 ล้านกว่านะฮะท่านผู้ชมนะฮะกับคุณเขียวซาเช่ครับลงทุนทั้งหมดเนี่ย 3,000 กว่าต้นเนี่ยปีที่แล้วหมดประมาณ
ล้านกว่า
ล้านกว่า
ปีนี้หมดไปประมาณ800,000 กว่า
800,000 กว่านะฮะท่านผู้ชม
รวมค่าคนงานด้วยนะไม่ใช่
ครับยังไม่นับผลผลิตที่เพิ่มขึ้นมาอีก20 กว่าตันปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้น30 ตันได้ไหมครับปีที่แล้วเนี่ยเราเพิ่มมา25 ตัน
ปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ
20 กว่าตันเนาะปีที่แล้ว
ประมาณ
นะดีไม่ดีจะถึง30
คือต้นมันโตขึ้น
เอาว่าเพิ่มเป็น 30%
คือหมายถึงว่าการขยายของมัน
การขยายนี่เราขยายเราถ้ามันดกจัดเราก็ต้องแต่งออก
ต้องแต่ง
ถ้ามันไม่แต่งมันจะไม่โตเลยเพราะว่าเราทำนอกฤดู
ทำนอกฤดู
ไม่ใช่ลำไยธรรมชาติ
ครับลำไยธรรมชาติเนี่ยมันออกช่วงเดือนอะไรครับพี่เพชร
ลำไยธรรมชาติมันจะออกเดือนพฤษภา
พฤษภา
ช่วงเดือนพฤษภา
ครับผม
เราออกก่อนเราก็ได้ขายก่อน
Bình thường nhãn là sẽ ra hồi tháng 4 tháng 5 mà nó trùng với tất cả các loại cây. Đây là ông chủ vườn ông làm ra tháng này thì nó là nhãn trái mùa, một là được giá mà không phải cạnh tranh với ai cả.
ครับผมเนาะก็คงวันนี้คงต้องขอบคุณเฮียเพชรนะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณลุงคุณอาทองดีนะครับผมที่เป็นล่ามภาษาเวียดนามนะครับซึ่งเทปของเราเนี่ยจะส่งไปทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับมีโทรศัพท์มือถือนะฮะหยิบโทรศัพท์ท่านขึ้นมาเข้าไปที่แอปพลิเคชันโหลด GNN
ทีวีออนไลน์ด้วย
นะครับ ทีวีออนไลน์นะฮะท่านสามารถติดตามชมผลผลิตของเกษตรกรที่ใช้อีเขียวนาโนหรือคุณเขียวซาเช่รูปแบบใหม่เป็นเกษตรนวัตกรรมใหม่ไม่ต้องแบกไม่ต้องหามนะครับไม่ต้องมีพื้นที่ในการจัดเก็บ ท่านที่สนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายครับเบอร์โทรที่ขึ้นนะครับติดต่อที่บริษัทเรารับสมัครเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ
Các bạn quan tâm các bạn mở GGN, nó sẽ hiện lên tất cả những chi tiết để cho các bạn nối tiếp và tìm hiểu biết được.
วันนี้นะครับผมในนามบริษัท Green Nano Innovation Global จำกัดนะครับแล้วก็ทีมงานทุกท่านเลยนะครับรวมทั้งคุณอาทองดีนะครับนี่เจ้าของสวนเองนะฮะทำเกษตรกรรมอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะฮะ
Nếu bạn dối đến tham quan farm tôi cũng có ở Quang Nam Khiểu, trồng tất cả mọi thứ theo như lời của ông vua, ông dặn là mình trồng các thứ để mà có đủ ăn, đủ tiêu và chi tiêu.
เราเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้
ได้เลยใช่
นะครับให้ลดปุ๋ยเคมีลงครึ่งนึงนะครับแล้วก็ใช้คุณเขียวนะครับฉีดพ่นทางใบนะครับของเรานะครับฉีดผ่าแล้งได้ฉีดผ่าดอกได้นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่บ่นว่าแล้งแล้งนะฮะท่านลองนะฮะเปิดใจไม่เชื่อไม่เป็นไรฮะเราไม่สามารถไปบังคับท่านได้ก็ลองไปใช้ดูครับนะหนึ่งซองแค่250
ค่ะ
บาทสามารถฉีดลำไยได้หลายร้อยต้นเลยทีเดียวนะครับ
Và với cái dùng cái này, cái nano phát này dùng tất cả mọi tình huống, trời nắng, trời mưa, trời lạnh mình có thể phun được hết.
ครับผม
ตลอด
โอเคอย่างนี้ผมต้องขอขอบคุณ
ไม่เกี่ยงฝน ฝนหนาวแดดออกลมร้อนอะไรได้หมด
ครับผมต้องขอขอบคุณเฮียเพชรนะฮะ
อธิบายมัน
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ที่ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรเราเพราะฉะนั้นก่อนจากกัน
มาร่วมพลังกันเนี่ย
นะครับก่อนจากกันขอฝากด้วยคำว่าอีเขียวนาโน
เขียวนาโนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมอีเขียวนาโนเยี่ยมคุณเขียวซาเช่เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยม จริงจริง